สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ลูกตาลกอบกุลเรืองค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่ สอง มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ สาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะลูกตาลก็มีความสามารถพิเศษก็คือความสามารถด้านพิธีกรค่ะ จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะอ่า มาพบกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ที่ทั้งอร่อยและมีประโยชน์อ่าเพื่อนๆยังไม่รู้ใช่ไหมล่ะว่ามันคืออะไร นี่เลยเจเล่บิวตี้เจลลี่บิวตี้นะคะเจลลี่คอลลาจีแนนผสมคอลลาเจนและวิตามินซีแน่นอนค่ะว่าคอลลาเจนนะคะจะทำให้ผิวของเพื่อนๆเนี่ยเปล่งปลั่งอ่อนเยาว์ดูมีน้ำมีนวลค่ะ และที่สำคัญวิตามินซีที่อยู่ในนี้ค่ะ จะทำให้ผิวของเพื่อนๆเนี่ยสว่างกระจ่างใสไม่ต้องไปพึ่งสารเคมีเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ราคาถูกแล้วก็อร่อยสบายท้องด้วยค่ะ อร่อยได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วก็ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ Let's enjoy it ถ้างั้นลูกตาล ขอตัวไปลองแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ เจเล่บิวตี้อร่อยดี มีวิตามิน อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยนะคะ ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ ค่ะ ขอบคุณค่ะ